คอยก่อน
เจอหนึ่ง สองระวังแล้วมัน บ่ได้ บ่ได้เริ่มติงแล้ว ระวังในประตูเลยหนีบได้
ขาดเบิดแล้วนะฮัน
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วน้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียว ประตูเราก่อนเราก่อนเร็วโอ้โอ้ ลงแล้วบ่ ใช่ ลงบ่ วู้ฮู้ ใช่ ไปแล้วบ่ โอ้ วู้ฮู้ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ลงบ่ วู้ฮู้ ใช่ ลงบ่ เฮ้ย วู้ฮู้ โอ้ ปอ บ่ยอมเพิ่นเฮ้ย
ยอมบ่ยอม
แข่งอีหลีนี่ เจอของแข็งแล้วมึงชง
บ่ยอมบ่ยอมบ่
โอ้ โอ้ ลงแล้วบ่
ได้บ่ได้บ่ โอ้ลายทอนเติมเนาะ
ปาโช
มาไม่เคยกันไม่จะมีกัด
อ๋อเดี๋ยวคือติดแบบเอาแบบน้ำหนัก
ลองมีจ่าฟอมนะ
บ่
สบายดี
เดี๋ยวเอาเอาน้ำให้แล้วก็ เอาช่างช่างช่าง
น้ำน้ำน้ำน้
ช่างเอ้ย
เติมพลังก่อนทาง
เอาหน้าไปก่อน
อีน้ำมีแห้งก่อน เอาเรือเอาเรือ
ไอ้แล้วบัดนี้
ไป
ไอ้ไข่บ่
บ่ายล็อกเว้ย กินเหือฮะ
โอ้ลายลายตอนเติมเนาะยังบ่ลง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเออสี่เนาะ
ปาด สบายดีเด้อสบายดี
สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีบ
เออเลือกเอาเลือกเอาให้เราเลือกเอา
มาสู่ทุกคน
เอาน้องสาลี
กินนี่แหละ
ยาวเลยจ้ะ
เอาเงา
เดี๋ยวบ่
ใช้ใช้ใช้ทีมงานดิ
ใช้ทีมไหน
เอาบ่ตูนมาบ่ได้มาบ่
บ่นะ
เอา
ปลารถอยู่ไหนไปเซ็น
พอตู้พอตู้แล้วยามพี่เมตู้ยามอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเรียบเลยอยู่
บ่จะอัดไปดูกรอบ
มีตู้ย่างขึ้นบ่
แม่ ข่อยรถรถข่อยมากี่เราอย่าไปมา โอ้คากิลีสายยามนี่ เออ
ล้มเลิกภารกิจไปเท่านึงไงเมื่อได้กลับมาใหม่
เมื่อไหร่
เออ
เมื่อใช่ไหม
เมื่อเด็กสี่
อ๋อเมื่ออยู่เพื่อนผู้
บ่แค่นี้แหละร้อยดิหัวอยู่
อืม
ที่ทอนยังบ่ลง
เดี๋ยวไปเบิ่งดู เพราะว่าขอโทษด้วย
ให้เราเบิ่งเหตุการณ์ก่อนใจเย็น
ป้าจ้ะ
อันตรายเลย
บ้านนอกบ้านนอกพี่น้องมันยังบ่ได้อยู่เนาะไม่ตัวนี้เขาเช็ดไม่ยังได้บัดนี้
ขึ้นนะ
มีแต่ตีนโต๊ะแล้วได้
อืม อันสิตัดยาวเลยแบบอันตรายเนาะเป็นแต่ตัด ต้องบั้นเป็นสั้นๆสิพี่น้อง บั้นเนี้ย ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอยู่ไม่นะบ่มีปัญหาแล้ว
แต่ก็ไปได้เด้อบัดนี้
บ่ลงเนาะ ก็ยังบ่ได้ลายนะข้างน้อยเดียวนึง อืม เป็นยังไงเนาะ
ถึงกับมีเลนจุกก็ไปปัง
สีใหม่สีมืออีกแล้ว
เอาไม้ด้วยฮะนะเอาไม้ด้วยฮะ
เดี๋ยวได้ ซื้อไปได้บ่
ขนาดเลยเจ้าบ่จอด
ย่างรอแท้
นับไม้ไว้เด้อ
มามามา
มามีผู้บ่าวมา บ่จะว่าบ่ไม้หรือบ่ในได้กินนี่นะ
โอ้ย
แต่ว่าตัดญี่ปุ่นก็
ว่าดอกเจ้ากะ เดี๋ยวโทรศัพท์กันตก
เอาจังแล้วบ่เห็นได้ขออภัยขออภัย
ขอโทษอะไร
อืมฮู้นำได้ตัวนี้
ใหม่ก็ได้
อ้างก็อยากใหม่แท้เนาะ ยังก็สิปรับปรับสิใหม่กันเพื่อเราแตกบ่ ให้กูอาบน้ำ
เอ้ามันเมื่อยเลยพึ่งจัก
เบาหญ้าก็ว่าเคยตัดอยู่กับบ่ลองมึงแน่เป็นหยังน่ะ
บ่กล้าแล้วข่อยสิ
โอ้สั่นเด้
กะมันล่มลงไปใครอยู่
อืม เอ็น ซื้อซื้อมาให้เด้คนละขวดก็บาดเจ็บมา คลิปใหม่นี่แหละ
สบายดีเด้อ
เออน้ำน้ำอัดลมหาคนละขวด
คนจีนคนไทย
แปลภาษานะเบิ่งทรง เจ็บเอ้ย เดี๋ยวๆน้ำน้ำมันลมเด้อคนละขวด เออเอานี่เด้เนี่ยมาให้ซื้อมาให้
บ่มีบ่ภาษา
นี่
โดยสบายดีเด้อ
เสือใหม่
ปราบปรามยาเสพติด
ไม่ฮักเพิ่นซื้อให้
คือตำรวจตำรวจ
เออนั่นแหละจังหวะ
สบายดีเด้อ
ปราบปรามปราบปราม
ที่ว่าซื้อเวรกันมันมือเนาะ
ก็ก็ บ่คิดว่าสิได้นะ
เนาะ
บ่คักอยู่กันกันลูกกระสุนบ่
บ่แม่น ไม่ฮักเพิ่นซื้อให้นะ
โอ้
เพิ่นเพิ่นก็บ่ให้บอกว่ามันไผเป็นไผนะ
เออกะยาเฮาว่ากระเป๋าซื่อๆบ่ได้ว่าหยัง
เพิ่นว่าสบายยัดโทรศัพท์เป็นหยังนะ
โดยโดย
เออก็แม่นความเจ้าอยู่
ในกระเป๋านะก็
ดึงเอาเลยดึงเอาเลย
อายๆแน่ใส่นี่
มัน มันคือเป็นทางการพ้นเนาะ
รู้สึกว่าอายๆนะ
มามาประตูใส่กันนะ
แบบแบบว่ากระเทินแม่ซื้อให้
คือตำรวจตำรวจเนาะเฮ้ยเนาะ ปราบปรามยาเสพติดบ่ เมืองท่าแตง
ปรับปรับ
อืมตอนมันยังเย็นนี่
ขอบคุณครับ
เอาคนคนละขวด
เอา พี่น้องกันรุ่น
คนละขวด
นึง
ต่ำต่ำมาไม่ได้สร้าง ลงได้บ่
บ่แม่นสร้างนะ
อ้าว
เออคือว่าแล้วบ้านเดียวกันเนาะ
ซอย
คนบ้านเดียวกัน
หน้าซอยน้องซื่อ
ตำชน มีชนนี่
มาเซ่ไม่ได้
เสียเสียเสีย
นั่นไหน
เสียเสียอีหยังเสีย ต่างประเทศนะอ้าวเสีย
อ๋อ
ที่มี
อย่าพอฉลองยังมาแล้วอยู่
เบิ่งเด้
ภาษาเฮิรนมาเคาะเคาะ
ให้มันสำเร็จก่อน ฉลอง
โอ้ลูกพี่ชีโอเลี้ยงได้ไปแรงฮะ เต็มที่
ยินข้าวอยู่
อยู่เราไต่
หมูกระทะ
บนหน้าปกน้อง
เงินมีเงินหาแสนกินยังก็กินบัดนั่นก็จบ
กิน ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนตอนเดียวก็บัด
หักได้เนาะ
งบห้าแสนกินไก่งบ
งบหาแสนกินหาล้านพอเฮงเลย อืม
เอายอดเด้อพี่น้องเนาะ
ลองก่อนมาหนึ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่งมาลองดูถ้าตัดไม่เป็นนี่น้ำนี่บ่ตู้บ่ตูนได้บ่
ดึงประตูโอเคอยู่
เออ
ลิงแบบ เนาะมันขึ้นได้เนาะ เมาดิ
ฮะ
ขึ้นได้คือเป็นอยู่ลงมานี่
ก็ขึ้นได้อยู่ขึ้นต้นพุ้น อันตรายเลยว่าเรื่องขึ้นก็ได้
อันตรายไปไปไป
นี่จะได้นี่เนาะ
โอ้ก็ได้นั่นแล้วนะ
อืม มามามาลองเบิ่ง นี่ เป็นยังเราตัดอยู่พี่ชื่อ บอกยามนี่เด้อบอกคนยามนี่เด้อสู้เด้อ เดิน ยากกับอยู่ได้พี่น้องเลย แค่ว่าอยากเอาตัวนี้ลงมาที่ชื่อได้เดี๋ยวนี้ มันลงยากเนาะ อืม โอ้โห เด้อไอ้เด้อ ใกล้พ้นบ่นี่ ฮะ น้องชาลีเพิ่นว่า โอ้ต้องปาดไปนั่นนั่นอีก เยับ โอ้ ให้เพิ่นมารถ
มันสิขาดแล้วบ่ขึ้นไม่ขาด
ยังยังยัง ไปเลยไปเลยไปเลย
ทำเลยทำเลย
เล่นเลยเล่นเลย
อ๋อมาเล่นกันได้เล่นกันได้
ก็ได้ ก็รีบไปหน่อยนึง
ธรรมดาธรรมดาใจเย็น
แดนรถแดนรถอันตราย
ใจเย็นผู้เราเล่นแหละผู้
ดีแล้วล่ะ คะแนนดีแล้ว รถมา
เลขสามโลด
ไปเลยไปเลยไปเลย หลอกกันเลยเนาะ หลอกให้กันเล่นเลยเราอะ คนกำลังมาแต่ให้แต่นะพี่น้องเอ้ย ก็อยากมีปัญหาหน่อยนึงอยู่ เอ้ยเฮาผัดสิตัด ที่ถึกทาง เพิ่นเพิ่นว่าหยังก็
เห็นอยู่พวกเฮาลงคลิปนะ
เพิ่นเบิ่งคลิปใช่บ่
แม่นไหม
อืม
จักเบิ่งจักบ่จักตัว
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
เพิ่นว่าบ่
เบิ่งคลิปอยู่เด้อหั่นน่ะ
โอ้
อืม
บ่
เด้อเด้อ แต่ว่าเป็นกระยานนั่นคือ
มาเลย
เอาเอาออกกันเด้อออกกันเด้อ
เมื่อยเลยตัดใหม่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อโอเคบ่ สถานการณ์พร้อมบ่
ไป
นาทีหวาดเสียวได้นี่ เพราะว่าลงนี่มันต้องลงทางเด้พี่น้องเอ้ย คนตัดนี่ก็ต้องเซียนหน่อยจักหน่อย เบิ่งก่อนเบิ่งตัวจริงก่อน อ่า เอ็ด เอ็ด บังเด้อบังเด้อ โอ้ ลั่นแล้วลั่นแล้ว ลั่นแล้ว โอ้ นี่บะนี่ โอ้มันเริ่มลั่นเลยระวังเด้อ
มันขาดเบิดเลย
ย่อเลยมั้ง
ขาดเบิดแล้ว
ย่อเลยแล้วก็ ทับใส่
ลองเบิ่ง
ทับเลยบ่ ได้บ่ได้บ่มามาช่วยกันไหมมาแม่แม่ สองคนบ่ เด้อหนึ่ง สองระวังแล้วมัน บ่ได้ บ่ได้เริ่มติงแล้ว ระวังได้ประตูเลยหนีบได้
ขาดเบิดแล้วนะฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วน้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียว ประตูเราก่อนเราก่อนเร็วโอ้ โอ้ บ่ โอ้ บ่เฮาเฮาเฮาสะเทือหาไม้ตำเฮาบัดนี้ น้อยเดียว
โอ้ ไอ้น้องยาวจาน
คุณขี้เอาขี้เอาบัดนี้ ระวังในประตูเลยระวังใน
โจมมาหลายคนปะ
ขึ้นมาเนาะ ได้บ่โจมมาบ่
บ่ได้เลย
สิบคนจะขึ้นจากบ่
บ่อนบ้านเด็กเอ้ย บ่น่ะ
สั่งกันสั่งกับบ่ตูน
นี่บ้านตัวนี้ก่อน
ร้อย
นี่บ้านตัวนี้ก่อนครับ
ยังบ่ได้พี่น้องจะปากเนี่ย
มันไม่ตัดอุปดังนะไว้จ่าเนอะดัง
ได้ว่าประตู
ยังจักมาถึงกู
บ่ตูนเอาดีได้
บ่เราก็เคยอยู่มั้ง
บ้านตัวนั้นก้อนหัน
จะฮู้แล้วบ่
งาตัวนั้น
งาตัวอย่างว่า
เออจังเฮาอยู่มานี่ได้เฮาอยู่
จะฮู้บ่มันไปทางใดตูนมันกลับคืนนี่แม่นี่
บ่กลับบ่กลับบ่กลับ
มันกลับมานี่กลับมานี่
กลับบ่
กลับกลับ
เพราะว่ามันไปตามตัวนั้นเนาะ
เพราะว่าไม่นี่มันมันไปเบื้องนั้นตัวนี้มันจะลมมานี่คิดว่านะมันล่มเบื้องลุ่มก็ดี
บ่มันตกมันไปมันสิไปข้างงานนั่นอีกเลยว่ะ
บ่ตัวนี้ตัวนี้ดึงบ่นี่ นี่นี่ตัวน้อยนี่ดึงบ่ตัดตัวน้อยนี่ก่อนบ่ มันข้างกันอยู่เด้นี่นี่ดึงตัวน้อยนี่
ข้างเครื่อง
เออดึงกันอยู่นี่ตัดตัวน้อยนี่ออกก่อนนี่
ตัดกกใหญ่เลยนะ
ไปเลยจบ
ไปเลยรถตัดกกใหญ่นี่
เอาจะทับพวกกาแฟ
เรื่องกาแฟนี่ บ่เท่าเราบ่รอด
พอไปคุยกันแล้ว
ไปคุยหรือบ่
ไปคุยเรียบร้อยแล้วเพิ่นบ่ให้
บ่ให้
แม่น
เอ้า
งากับพอได้
นี่ เขาบ่ให้บ่
แม่นย่างน้ำกาแฟเด้อเดี๋ยวนี้น่ะ
เว้นเฮาอีกบัด
บ่แม่
ติดติดบ่ได้บัดนี้
จะเปิดก่อน
เปิดเลยดิ
อัดลงเต้
อัดลง
เอ้า
หันเบาหันเออ
โอเคติดเบาๆก็ติดเลย
ค่อยๆเด้เบิ่ง
เด้ ติดเร่งเลยโหลด
เบาๆได้
เบาก็เบาเลยรอ
เฮ้ยคำนะเฮ้ยเล่นทัวร์อยู่บัดนี้
เร่งแล้วเบื้องหนึ่งเร่ง
คอยว่าจ้าซะ
นี่ได้เลย
ค่อยๆเลย เอาบอตูนลงมือเองบัดนี้
เฮ้ยตูน ตูน
ตัดยาตัวนะ
บังเด้อบังเด้อ
ตูนตูนให้เขาตัดตูน
โอ้ย ไปทางไปทาง
มันรีบได้ตูน มันรีบได้ตูน
ออกก่อนออกก่อนมันหนีบ
เน็บมันเน็บ
มันเน็บไปนั่นน่ะ
ตัดนี่
มันมันเกิดมันส่งเน็บ อันเรียกมาเลยสติ
ตัดนี่อีก
นี่
โอ้
เฮ้ยคนมาเว้ย
มันเทินเด้อใครที่หาดเลยเด้อ
กระเทือนเด้อรถกระเทือน
ไปเลยไปเลย
บอก
ได้อยู่
เรื่องนี้เรื่องนี้จะเย็นรถเรื่องนี้นะ บอกกับเบิ่งทิศทางใหม่ก่อนเท่านี้น้อยหนึ่งก็ได้ เดี๋ยว จะอยู่นำ
มึงแล้วมันลั่นเด้อ
ที่กลัวเกินมันหย่อบอก น้ำมันเน่งอักเดียดดูนี่
โอ้
คอยบอตูน
คอยได้
<laughs> ต้องเชี่ยวชาญจังหน่อยเลยเนาะ บ่ได้เลย
อย่าบอกครับ อย่าบอก
อะไรวะตูนเลย อย่าได้เหรอ
ลั่นเด้มันลั่นเด้ ลั่นแล้วลั่นแล้วเร็ว
เร็วเร็ว
ว้าย
อีกแล้ว
สิโต๊ะเลยสิโต๊ะเลย
โอ้
แต่ยาไม่ได้สำนี่แหละมีแต่มือท่านปั๊มพวกนี้นี่ ลบเลย
ปั๊มต้นนี้ได้บ่
ฮะ
ต้นนี้
ต้นนี้บ่
ลองมึงลองมึง
ทางหกนี่ มันทึบทางเด้อคือคือพอท่านน่ะนะ
เออแม่นเนาะ
มืดก่อน
ยังคำเล่าอยู่มื่นคำนี่เหรอ
เรื่องได้หันได้
เอาเลยเบิ้ง
ว่าสิบ่ไปทับกาแฟเพิ่นสิบ่ไปโทษเพิ่นบ่
มันพาเครือเลย
พาเครือน้อยเดียวนึงนะ น้อยเดียวนึงเตะก็ลงบัดนี้ฮะ
จอบ
ใช่เป็นเตะเขาบอกบอก นั่นมันดอกเป็นกอกก็ไม่ชอบหนู สอมียุ่งมีแต่ไงวะ
ประดำเลยฮะกระเทินนู่นเนาะ
เยอะเยอะ
บ่บ่ฮะ
บ่อย่ามันหักทับคนหรอกนี่ฮะ
แม่นแม่นแม่นกระเทินเลย
มันข้างเลยเด้
เอามันลงเลยกระเทิน
คำป้าไว้ยันมันพอดีกระเทินเลยเนี่ย
จะได้ซื้อท่านบ่เลย
เอาเลย
ท่านครับ
ฮะ
ให้ประตูนบาบั
ท่านบ่
ท่าน
ท่าน
ท่านก็เอา
ซีโอว่าท่านก็ท่าน
มันยังเกี่ยวตัวใหญ่ลงบ่เลย
บ่อันฮะอันใหญ่บ่
แม่น
บ่ท่านนะตัวใหญ่
ท่านท่าน
เอ่
ท่าน
บ่บ่แต่ขนาดตัวใหญ่ลงเฮากะได้อยู่บ่มันสิบ่ทับของเพิ่นบ่
ได้ได้ได้
ได้ได้มันมันไปทางคนเลยท่านอยู่
มันทึบทางอะนะ
ทันมันใบมันก็บ่หลายเออ
แม่นใบบ่หลาย
มันบ่หลาย
ตัดหญ้าเขาก็สิดึงเอง
มันบ่หลายหั่น
บ่หลายสบนี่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 
นักเติบอยู่ใดแม่นอยู่เฮาเว้านี่แม่นความลาวอยู่อืม
บ่ลงนี้บ่ใจคนนี่เอาตัวงาตัวน้อยลงก่อนก็ได้
คันว่าจะเอาแต่ตัวนี้น้อยนี่ลงก่อนได้บ่
มันบ่ลงแหละ
บ่ลง
บ่
ง่ายรถลุย
ลายกกใดใดหนึ่งสองสาม
แม่นบ่ได้แม่นน้อยๆได้ข้างตัวนี้อีกนี่
เออสอง
เวลาเนี่ยมันเกิดหกโมงแล้วนี่
กกแห้งเลยตึบเลย
มีแต่ป้ามีซื้อเลย
แต่ว่าจังไดจังไดบ่ทึกต้นนี่เนาะบ่ทึกเนาะบ่ทึกเนาะกาแฟเนาะอืมแต่ว่าถือมันสิถือของอ้ายพี่ดู
ไปพี่
บ่ลงกระยามันนี่มันค่ำนะ
เป็นไปได้เนี่ยเพิ่นขึ้นไปเอางางาหันเบื้องนั้นลงก่อนเนาะตัดเลยมันสบาย
เขามันบ่ลงเด้
บ่ลงอีก
งาไปไปพุ่นไปทางทาง
ไป
พุ่นอยู่เทิงกกใหญ่เด้
ยังงาน้อยนี่มันมันบ่อันตรายบ่เว้ย
อันตรายได้อบ่ลงไป
บ่มันกระเทินตัวน้อยเนี่ยลงเลย
ยังดอก
คำว่าบ่เป็นหยังเนี่ย
อันตรายเลย
มันเปลี่ยนคำได้แต่เสมอได้
เริ่มลั่นแล้วเด้
เธอนั้นมันลงหน้าใหม่นี่เขาไปคืนคำเนี่ยบ้านมาล่มตัวนั้นยากอีก
เขาบ่มักตัวนี้
อืม
เจ้าเป็นไผบ่าว
ชื่อแต่ว่าคนบ้านเดียวกัน
แม่นปะเออแม่นปะ
จักกันบ่
อยู่เรือนใกล้กันเรือนติดกันนะ
ติดกันเลยบ่
รู้แล้ว
อืม
เราพูดแต่วันนี้แล้ว
แม่น
เอ๊ะแนะนำเรียบร้อยแล้วเด้
โอ้
งืดเลยเอ้ยอ้ายมันตอมแต่อ้าย
บ่บ่เด้
เพื่อนมันบ่เปื้อนบ่แม่นน่ะเปื้อน
ไม่ยังวะแม่งยัง
บ่บ่จะ
เปื้อนมือนะ
บ่จะน้อยจังทาย
โอ้มันเหม็น
บ่มันโดดโดดใส่โดดใส่เลย
บ่แม่นมันมีบ่แม่น
บ่มันเป็นสีขาวเลยนี่เห็นบ่บ่
บ่แม่นบ่แม่น
มีเห็นดิ
ป้าเบิ่งอันนั้นสองนาทีคันบ่เต็ม
มันเหม็นขี้ตะเล่
มันมักสีขาว
แม่นสีขาว
ไอ้นุ่งก็มี
ว้าว
ไอ้นุ่งไอ้นุ่งก็ลาย
แม่งยังมันตอมนี่เดี๋ยวพี่ก็ไม่ได้
ตกใจ
เอาได้เลยล่ะ
เด้เด้โอ้เด้เบิ่งสิถ่ายให้เบิ่งเริ่มเลย
เออ
บ่ทันฮอดสิบวิ
เอาได้เลยพี่น้อง
นี่
เว้าได้มันทำได้ดิ
แล้วตัวกลางเพิ่น
เอาเลยเอาเลยเลย
ฮะแล้วแต่เจ้ามักบ่มักกับป้า
ขออนุญาตตัวนี้เป็น
บ่บ่บ่ถามความสะดวกแล้วคันว่าคันบักแล้วมันต้องใช้เวลาคำมืดได้อ้ายเราสะดวกบ่ปูบตัดนะ
สะดวกว่า
บ่เป็นหยัง
แปดโมงเก้าโมงเพื่อจะฮื้อแล้วผู้ใดบ่พุ่นไหน
เป็นแบบนี้ดิ
บ่ฮอดบ่ฮอดแปดโมง
เขาเดียว
เขาเดียวเขาเดียวเขาไล่คน
ยังเป็นไปทางสินะ
มันยืดมันยาวของมันยาว
แป้งซ้ำทางเขาแป้งมื้ออื่นจึงมาเบิ่นๆใหม่
แม่นมื้ออื่นจึงมาเบิ่งไม้คือไอ้น้องเว้า
แต่เป็นหมด
ปูจะออก
ซ้ำทาง
บ่มื้อนี้ซ้ำทางซื้อซ้ำทางรถเข้าได้พอมื้ออื่นจึงมาเบิ่งไม้มาเก็บเก็บ
ตัดตัดทางนะแปล
เติบได้ตามเบิ่งใหม่นี่มันจะลมตามทาง
แม่น มาจะใช่เนาะ
มักสีขาว
มักคนขาวมักสีขาว
เพราะมันบ่ได้ตอมนะ
คนดำ
แก้เสื้อซะบ่
เนี่ยซะเนาะ เอาซะบ่
บ่เพื่อพายุพายุมาได้พอ
เพื่อพายุเฮาบ่ฮู้
แม่นว่าบ่ได้เด้ตัวนี้ หาไม้ยาวๆมาดันแต่ตัวนี้ลงบ่ได้บ่เนาะ อืม ต้องตีตีมันรู้เปล่าเนาะ ลองมันละเด้อ
ลองเบิ่งยกเลยอ่าน้อง
ระวังได้ระวังได้
ขึ้นเบิ่ง ขึ้นขึ้นไปสั้นอยู่เทิง
ไปพุ่นไหน
ป้าไอเต็มเลย
จงหนักเจ้าจำบางเลย
โอ้เต็มเลยเต็ม
โอ้ยมิน
นี่ก้อนไอ
มันคิว
แม่น
จักมีอีสาน
มันไปดอก
แม่ง
จะอยู่ว่าเบิดคืน
เฮ้ย
บ่น้องระวังเลย
อยู่เบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งไอ
อย่านะเฮ้ยมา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 
ลองอยู่มานี่เบิ่ง
เอามาเอามาถูกทำ
นี่ดิเออ
มาอยู่ไหนแหงๆน่ะเอาเชือกพัดผูกบ่ดึงมาบ่
ดึงใส่ตัวเองนะ
เฮ้ยไปดิ
คนหนึ่งบ่เอาเสือกไปมัดอยู่เทิงหันแล้วก็ดุ้งทางนี้ลงเลยนี่
ไผกาขึ้น
สองเบิ่งเสือกนี่สิขึ้นเอง
โอ้ยหาเสือก
นี่
ได้มาแต่ใส่เสือก
คันดึงปลายมันได้เนาะมาตูนเนาะดึงปลายลงหึ่มลงมาพี่เลยดึง ดึงปลายมันได้ฮะ
มาคันตัดจะสิลงไปถ่ายอยู่ลุมจะเบิ่งคน
มาตัดทางซื้อแต่บ่ ไปได้ เออยังมาเฮ็ด จะมาเสาเลย เอายาตัวนี้ ไปเด้นี่
บ่เบ็ดบ่จะ ไม่คิดลง
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เจ้าตัวใหญ่ลงเลยบัดนี้ก่อน ได้บ่ หาผ้ารู้มี โอเคโอเคไปพี่น้องแล้วก็วันนี้ขออนุญาตเบรกไว้เพียงส่ำนี้ก่อนแล้วก็จังมาเบิ่งตัวจริงนำกัน นะมีงานใหญ่อยู่บ้าน อยู่ที่ดินใหม่น้องสาลีนี่แหละก็ลองเบิ่งว่าสิ ลงได้หรือบ่ได้จังใดเพราะว่าตัวนี้มันเฮาสิป้าตัวนี้ไว้มันก็บ่บ่ลงหั่นน่ะ แล้วก็สิทิ่มเลยมันก็ย้านมันไปหักทับคนยามนั่นบ่เลย อันตรายเติบอยู่ไปนั่นเดี๋ยวก็จังว่ากันเฮาก็สิอยู่เบิ่งอยู่นำกันนี่แหละจนค่ำจนมืดพุ่นแหละนั่นเดี๋ยวก็จังว่ากันเด้อพี่น้องเด้อไปๆฝากติดตามกันในตอนต่อๆไปโดยๆ